สวัสดีครับ พบกับผมฮันโซครับ และในคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ episode ที่สี่นะครับ ผมจะนำเสนอเรื่อง เอ่อแบบต้นแบบนะครับ Market นะครับ ในแบบฉบับของฮันโซนั่นเองนะครับ ในแบบวิดีโอใน ลิงก์ดาวน์โหลดที่อยู่ด้านล่างนะครับ ที่ท่านจะได้รับไปก็จะมี Market ทั้งหมด สี่ รูปแบบแบบนี้นะครับ เป็นแบบร้านแผงลอยนะครับ ตามแบบต่างๆนะครับ แบบของผมที่ผมสร้างณตอนนี้สี่อย่างเนี่ยอาจจะไปซ้ำกับแบบของคนอื่นๆบ้างแล้วนะครับ เพราะว่ามันมี ค่อนข้างจะเป็นรูปแบบเดียวกันซะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ผมทำตามขนาด เก้าคูณเก้า ตามที่มีคน request ขอผมมาแล้วกันนะครับ ถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้ เอาไว้ episode ถัดไปผมจะทำให้นะครับ นะโอเคนะครับ ส่วน episode หน้านะครับ ผมจะทำเป็น episode ที่เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์แล้วกันนะครับ จะได้เอามา match กับ market แล้วก็ตัวบ้านที่ผมเคยสอนไว้ใน episode ก่อนๆหน้านี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ ใน episode สี่ ผมฮันโซก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับ episode นี้ สวัสดีครับ